พี่ฮิวโก้ครับไอ้เรื่อง
หนัง
เคสที่เมืองนอกฟ้องร้องอะไรนี้คดีจบหรือยัง
จบไปเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
คดี
ก็ ผมก็ได้เป็นฮิวโก้ต่อไป
อืม
แล้วเขาก็ห้ามเป็นฮิวโก้อีกแล้ว แต่ก็เราก็ต้องเสียค่าปรับแล้วก็ค่าทนายอะไรต่างๆไป
หมายถึงว่า สิทธิ์ตรงนี้เป็นของเราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ศาลตัดสินมอบให้เรา
คือทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ตั้งแต่ตอนแรกครับพี่
เขาพิจารณา
กฎหมายที่อเมริกามัน ก็สามารถ ฟ้องคนนู้นคนนี้ได้ง่ายพอสมควรแล้วก็ในเมื่อค่าทนายและค่าดำเนินคดีหรือป้องกันตัวเองเนี่ยมันสูงคนมักจะตกลงกันนอกศาล
ครับ
มันก็เหมือนเป็นการรีดไถเงินนะครับ
อื
อันนี้
อย่างถูกกฎหมาย
ความรู้สึกไหมที่เจอปัญหา
วงการบันเทิงก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็ธุรกิจทุกธุรกิจมันก็ต้องมีเรื่องพวกนี้ ทางค่ายก็อุดหนุนสนับสนุนป้องกันเราเท่าที่เขาทำได้แล้วเขาก็เป็นคนออกค่าอะไรต่างๆให้เรา ก็ถือว่าได้พิสูจน์ ความ อะไรอะ ได้พิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับค่าย
ค่ะ
อย่างน้อย
เขา
ทางศาลนี้
ฟ้องเราในฐานะที่แบบชื่อไปคล้องจองหรือว่าอะไรยังไงครับประเด็นไหน
คือเขาไปจดทะเบียนชื่อฮิวโก้มา
อืม
แต่คือจดทะเบียนคือถ้าเราก็สามารถ ไปรื้อว่าการจดทะเบียนนั้นมันถูกต้องหรือเปล่าแต่นั้นมันก็ต้องเสียอีกหลายแสนเหรียญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรา ก็ทำอะไรไม่ได้เขาไปจดช่วงเวลาพอดีพอดีกับที่ผมไปนิวยอร์ก
อืม
อันนี้
ไปปรากฏตัวอยู่แถวนั้น
อันนี้คือทางศาลเขาให้เหตุผลว่ายังไงคะถึงให้เราแบบใช้สิทธิ์ตรงนี้ค่ะชนะ
เขาไม่ให้เหตุผลนะครับเขาก็สรุปว่าควรจะเป็นยังไงเราก็ยอมรับ ฝั่งนู้นก็ยอมรับแล้วก็ศาลก็เลยโยนคดีออกด้วยมติ
แล้วที่ฮิวโก้เสียค่าเสียหายนี่คือเป็นในส่วนไหน เสียให้กับใคร
ก็ให้กับเขาอะครับให้กับเขาเพราะเขาก็จดทะเบียนมาจริงๆแต่เขาจดทะเบียนชื่อที่เป็นชื่อของเราแต่มันก็มีคนเยอะแยะแหละครับที่มีชื่อที่คือผมก็สามารถไปจดทะเบียนอะไรก็ได้ผมไปจดทะเบียนสมชายก็ได้แล้วก็มาฟ้องพี่เต๋าก็ได้
อ๋อ
ในอเมริกานะครับแต่ว่ามันจะคุ้มแค่ไหนก็ไม่รู้ เงินที่เขาได้ไปปีหนึ่งเขาก็ใช้หมด
แต่ละคนสงสัยว่าในเมื่อเราชนะคดีแล้วทำไมต้องแบบเสียตรงนี้ให้กับเขา
มันก็ไม่ใช่เชิงว่าชนะครับคือศาลเขามอบคือสิ่งที่ผมต้องการคือไม่ต้องการ เปลี่ยนชื่อแล้วก็ไม่ต้องการมาเสียเงินแบบ ที่เขาเรียกไปตอนแรกก็ประมาณ500,000 เหรียญก็หลายล้านบาท
อันนี้คือค่ะจำนวนเงินตรงนี้คือเป็นการตกลงกันระหว่างเรากับเขา
feedback ที่
ที่ศาล
ศาล
เขาบอกว่าเนี่ยควรจะเป็นประมาณนี้เขาก็ยอมรับว่าอันนี้ได้จดทะเบียนมาจริงๆเราไม่ได้จดทะเบียนชื่อเราแต่เราก็ไม่นึกว่าต้องจดทะเบียนชื่อที่อยู่ในใบเกิดเรา
ประมาณนี้ นี่มันเป็นอุปสรรคต่อการทำคดีไหม
กระแส feedback
ไม่
งานเพลง ของเราที่นู่นเป็นไงบ้างครับพี่
ก็กำลังทำกันต่อครับแล้วเดี๋ยวผมก็ไปเมืองนอกไปทำให้เสร็จ
แล้วคือหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีชื่อฮิวโก้อีกนี่คือยังไงคะพี่เป็นสิทธิ์ของเรา
อ๋อเราหลักฐานเราตอนนี้เยอะเยอะมากแล้วครับแล้วเราก็มีหมายจากศาลเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคดีนี้มาดำเนินกับเราอีกเพิ่มไม่ได้
ความสัมพันธ์ของพี่ฮิวโก้กับทางค่ายที่ตอนนี้ก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกจากกรณีนี้ด้วยไหม
ก็มันก็พิสูจน์กันนะครับเพราะเขาจริงๆเขาตามสัญญาเนี่ย ระหว่างศิลปินกับค่ายจริงๆมันก็เขา ก็เดินห่างไปเลยก็ได้เพราะเราไม่เกี่ยวกับเรื่องของ เขาก็ลงมาปกป้องเต็มที่
มีเพลง
ก็คือความสัมพันธ์ก็คือเหมือนเป็นการ
ก็ดีครับดีครับ
แล้วงานเพลงมีใหม่ๆซิงเกิลใหม่ให้เราฟังเมื่อไหร่
งาน
ผมก็พยายามจะทำซิงเกิลไทยให้เสร็จก่อนที่ผมไปเมืองนอก แล้วก็จะฝากไว้ที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้องดูครับมันก็ขึ้นอยู่กับ หลายๆอย่างถึงค่ายก็กับผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีแต่เขาก็เป็นค่ายที่ ใหญ่แล้วก็อยู่คนละประเทศกับเราเลยมันก็ชักช้าในการดำเนินงานบางทีเพราะว่าเราอยู่คนละช่วงเวลากันครับ
จริงๆเรื่องนี้มีผลกระทบกับงานเพลงที่นู่นไหมอะคะ
อ๋อคงไม่มีอะครับ
ก็ยัง ใช้ชื่อของเราได้
คงไม่มีเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ที่นู่นก็ไม่ได้ดังมากไอ้คนนี้ก็ยิ่งไม่มีใครรู้จักเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ปรากฏ อยู่ในมันคงไม่มีผลอะไรอะจริงๆเป็นข่าวอะไรสมัยนี้มันก็ดีหมดอะเนาะ
โอเคครับ
โอเค